กเอ้ยก็ไก่ข้อไข่อยู่ในเล้าข้อขวดของเราข้อควายเข้านาข้อคนคึงค้งข้อระคังข้างฟ้าง็งูใจกล้าก็จานใช้ดีชอชินตีดังชอวช้างวิ่งนีขาวโซล่าพีชอบกระเช้อคู่กันยอยิงโซพาดชวดาสวมหันต่อปะตตุลหุ้นพันทอทานเข้ามาดอกทอนั่ง นอนนิ่งไม่มองกอดดิต้องมีมนกะเตาล้างกุ้งก็ทุ่งแบกคนเข้าวทาหารอดทนขท้าวทงคนงนิยมนอนหนุ่มปอกไข่ปอกใไม้ไมทับทอ้องปอกเปลาตาคมขอพืงทำรังขอฟ้าทนทานขอผ่านวางตั้งขอฟันสะอาดจ,จัง เที่ยวใหญ่เราเรือพายไปเราลิงไตเราว่าแวะลงยาสรสลายเงียบเงาโซเดซีนวดยาวสอดเส,สื้อดาวขนมเอาฮบใส่ผ้าเราบจัลลาท่าเรือเอาอ่างเนื้อเดาฮานุคูตาโต